กดปุ๊บกระจกเลื่อนลงปุ๊บตัวนี้จะสไลด์ขึ้นไปเองแค่ปุ่มเดียวนะครับตัวนี้สไลด์เปิดขึ้นไปมันเป็นกระบะได้ด้วยการเปิดท้ายไฟฟ้าตรงนี้ได้ด้วยครับก็จะกลายเป็นเหมือนรถกระบะเลยใช่ไหมครับปล่อยขายาวไปมันสบายจริงๆนะโคตรสบายเลยสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Deepal ช.เอราวัณศาลายานะครับผมและวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้า E07 นะครับคันนี้เพิ่งเปิดตัวใหม่เลยนะครับกับงาน Motor Expo นี้นะครับและวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะพาทุกคนมาชมก็คือผมจะมาสาธิตการใช้รถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการใช้ความอเนกประสงค์ของรถคันนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับผมพูดถึงความอเนกประสงค์มันวันนี้ทั้งวันยังไม่จบเลยนะครับซึ่งวันนี้จะพาทุกคนไปชมพร้อมๆกันนะครับและเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับกับคันนี้อันดับแรกครับผมจะพาทุกคนมาชมด้านหน้าของตัวรถก่อนนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับในเรื่องของดีไซน์คือดีไซน์ได้ดีมากๆนะครับดีไซน์สวยมากคนออกแบบเนี่ยเขาคิดได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะทุกคนดูไฟมีไฟเส้นนี้นะครับเป็นตัว C แบบนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวระหว่างที่เป็นไฟเลี้ยวมันจะเป็นไฟ daytime ก่อนนะครับแล้วก็มีไฟตรงข้างหน้าตรงนี้ด้วยนะครับไฟข้างหน้าตรงนี้จะเป็นเส้นยาวมาเลยครับเอาง่ายว่าตอนกลางวันนะขับมาจากไกลเนี่ยเรารู้เลยว่ารุ่นอะไรคือถ้าทุกคนที่รู้จักรุ่น E07 อยู่แล้วครับถ้าเห็นไฟหน้ารู้เลยว่าคันหน้าเนี่ยคือ E07 แน่นอนเพราะไฟหน้าแบบนี้ไม่เคยมีคันไหนมีเลยนะครับนี่คือความพิเศษของเขานะและผมจะบอกว่าคันที่ผมกำลังรีวิวให้ทุกคนชมเนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นไอตัวเริ่มต้นเนี่ยราคามันไม่ได้แรงมากนะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,699,000 บาทนะครับทุกคนมันมี2สเปคนะ1.6 ล้านกับ2ล้านเลยแต่วันนี้ผมเชื่อว่าตัว1.6 ล้านอ่ะน่าสนใจมากเป็นพิเศษเพราะว่า1คือราคามันเข้าถึงได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งระยะทางมันได้เยอะนะครับคันนี้ได้640กิโลเลยนะอันนี้ผมเอาแค่ระยะทางนะเพราะว่าตัวเนี้ยระยะทางได้ไกลแล้วก็ขับเคลื่อนแค่2ล้อนะครับส่วนตัวท็อป2ล้านเขาจะขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองอ่ะมาดูกันเซ็นเซอร์6จุดมีมาให้ครับตัวนี้เป็นสายป้ายทะเบียนมีกล้องหน้าให้คันนี้กล้องรอบคันนะครับมาดูตรงแก้มด้านข้างเนี่ยเหมือนจะเป็นช่องลมด้านข้างก็แต่เป็นช่องหลอกนะไม่ใช่ช่องจริงนะครับอันนี้สวยมากทีนี้นะครับเรื่องมิติตัวรถเนี่ยผมมองว่ามิติรถนี่คือใหญ่มากนะครับคันนี้เชื่อไหมครับทุกคนว่าคันนี้ยาวพอๆกับรถกระบะบ้านเราเลยเพราะคันนี้ยาว5เมตรกว่าซึ่งปกติรถ SUV ครับมันจะยาวแค่4เมตรกว่าๆนะครับแต่คันนี้น่าจะยาวสุดในบรรดารถ SUV แล้วผมจะบอกอย่างนี้ครับว่า E07 เนี่ยเขาเป็นรถ SUV เป็นหลักนะครับคือเป็น SUV แต่มันสามารถที่จะแปลงร่างเป็นรถกระบะได้ความอเนกประสงค์ของมันคือตรงนี้แหละที่มันไม่เคยมีรถแบบนี้มาก่อนทีนี้มาดูในส่วนของด้านข้างครับด้านข้างคือบอกเลยว่าล้อแม็กให้อะไรมาเบอร์ใหญ่ขนาดนี้นะทุกคนดูล้อแม็กขอบ21นะล้อแม็กขอบ21นิ้วนะเป็นลายก้าน3ก้านนะครับพร้อมตกแต่งให้ได้มันจะเป็นทึบๆหน่อยนะเพราะว่ามันจะได้ในหลักของ Aerodynamic นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยยางที่ได้มาคือยาง Michelin Pilot Sport เฮ้ย ทุกคนนี่เป็นยางมิชลินเลยนะและที่สำคัญซุ้มล้อโอ้โหเก็บงานมาดีมาก ซุ้มล้อเก็บงานดีนะครับ ตัวซุ้มแบบนี้ก็เป็นสีดำตกแต่งมาสวยมาก ข้างในครับกันหินกระเด็นซับเสียงน่าจะผมว่าการซับเสียงเนี่ยคือโอเคมากๆเลยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ล้อแม็กขอบ21กับลายแบบนี้ เป็นพลาสติกครอบนะครับไม่ได้เป็นแม็กเป็นเหล็กนะจากการที่เคาะดูรู้เลยว่าเป็นพลาสติกครอบเพื่อหลัก aerodynamic นะครับแล้วก็ตกแต่งสีดำแบบนี้สวยงาม ข้างนอกเป็นกระจกนะครับมีกล้องด้านข้างแบบนี้กล้องรอบคันแน่นอน ดูดีไซน์มาด้านข้าง ที่เปิดประตูก็จะเป็นแบบเก็บซ่อนนะครับเพื่อที่จะได้หลัก aerodynamic ดีๆเนาะกันกระแทกกันขอบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีลายมีหินกระเด็นมีอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ไปเกี่ยวอะไรกับสีของรถนะครับข้างบนมี rack หลังคานะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะไปแต่งเป็น rack หลังคาเพิ่มแบบนี้ได้นะครับตัว rack หลังคาตัวนี้ครับสามารถรับน้ำหนักได้แบบ ถ้ารถมันจอดอยู่นิ่งๆนะครับรับน้ำหนักได้ถึง 200 โลนะครับแต่ถ้ารถวิ่งรับน้ำหนักได้ไม่เกิน 80 โลนะครับเวลาใช้ก็พิจารณาในส่วนนี้ด้วยนะครับข้างหลังประตูหลังโคตรใหญ่เลยทุกคนดูประตูหลังใหญ่ขนาดนี้นะครับเปิดมาทีเปิดกว้างมากนะครับแล้วก็ให้เราเข้าไปนั่งได้แบบสะดวกสบายแบบนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้ดูนิดนึงนะห้องผู้โดยสารด้านหลังโอ้โห คือแบบนั่งคือเข่าจะเหลือเยอะไปไหนในตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของผมนั่งจริงนะครับข้างหน้าทีนี้เราก็จะนั่งสบายๆแบบนี้มีแอร์หลังให้มีช่อง USB Type C ให้นะครับแล้วก็หลังคาเป็นหลังคา panoramic glass roof นะครับซึ่งไม่สามารถที่จะเปิดเป็นซันรูฟได้นะครับแต่ว่าเป็นหลังคาแก้วทั้งบานนะครับ เบื้องต้นห้องผู้โดยสารด้านหลังประมาณนี้ทีนี้ผมจะไล่ไปถึงข้างหลังครับจุดเด่นเลยของรถคันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหลังที่เป็น SUV แบบนี้คือถ้าเรามองแบบนี้ครับเราจะมองว่ามันคือรถ SUV ใช่ไหมครับทำไมถึงมองว่าเป็นรถ SUV คือมันลาดยาวมาจากข้างหน้าครับมาจนถึงข้างหลังแบบนี้นะครับกลับมาถึงไฟท้ายแบบนี้แต่เราอยากวันนี้ผมจะทำการแปลงร่างให้ทุกคนดูแปลงร่างยังไงมันจะมีปุ่มกดเปิดตรงนี้ถ้าเป็นรถทั่วไปที่เป็น SUV นะครับกดตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะยกขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ดูคันนี้นะดูกระจกตัวนี้กดปุ๊บกระจกเลื่อนลงปุ๊บตัวนี้จะสไลด์ขึ้นไปเองแค่ปุ่มเดียวนะครับตัวนี้สไลด์เปิดขึ้นไปเราสามารถที่จะยกของแล้วก็มาวางได้เลยใช่ไหมครับยกของวางถามว่าตัวนี้เปิดขึ้นอีกได้ไหมเปิดขึ้นอีกได้ครับเพียงแค่กดปุ่มสามารถที่จะเปิดขึ้นไปลองดูด้วยกันว่าถ้าเปิดสุดแล้วมันจะสุดได้เท่าไหร่เห็นปะเห็นปะ นู่นเลยครับสุดเลยนะครับแล้วดูแบบนี้ก็SUV ทั่วไปก็ประมาณนี้ป้าใส่ของทีนี้มาดูมันเป็นกระบะได้ด้วยการเปิดท้ายไฟฟ้าตรงนี้ได้ด้วยครับก็จะกลายเป็นรถกระบะเลยใช่ไหมครับมีโช้คไฟฟ้าตรงนี้ให้แล้วนะครับแล้วก็จะมีตะลิงตรงนี้นะครับมาช่วยดึงอีกทีนึงครับให้การบรรทุกน้ำหนักรถนะครับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้นนะครับเวลาผมนั่งอยู่ตรงนี้เหมือนผมนั่งท้ายรถกระบะเลยนะแต่เอาจริงคันนี้มันคือ SUV ที่แปลงร่างเป็นกระบะได้นะครับและตรงนี้สามารถที่จะเปิดเอาของวางด้านในได้ด้วยนะครับสามารถที่จะนำของมาวางไว้แล้วก็พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่ให้มากับรถนะโอ้ถ้าไปแคมปิ้งนะครับก็สามารถที่จะใส่ของที่เป็นพวกมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยได้ครับอย่างเช่นแบบของปลาหมึกอาหารทะเลหรือว่าทุเรียนอะไรพวกเนี้ยใส่ได้สบายหรือถ้าใครต้องการเอารองเท้า มาเก็บตรงนี้ก็เก็บได้เลยนะครับก็จะเก็บกลิ่นได้ในระดับหนึ่งเลยแต่จริงๆตัวนี้ไม่ใช่เดิมๆจากของรถนะครับตัวนี้คือเขาแต่งเพิ่มนะคันนี้เป็นรถโชว์นะครับรถ test เอามาให้ทุกคนได้ชมกันเป็นตัวอย่างก็คือมันสามารถที่จะไปแต่งแบบนี้เพิ่มได้นะ เห็นไหมดึงมาทำไมถึงเลื่อนได้นะครับก็คือสมมุติว่าเรามีลังของหนักๆนะครับเราก็ยกขึ้นง่ายมากกว่าใช่ไหมครับ พอมันหนักมากๆเรายกวางเสร็จปุ๊บเราก็ดันกลับขึ้นไปได้ นี่ก็เข้าล็อกเข้ารอยเหมือนเดิมนะครับมาดูในกระบะรถเนี่ยมีอะไรให้เราบ้างมันมีตรงนี้นิดนึงครับมีปลั๊กไฟให้เราด้วยนะครับ เป็นปลั๊ก2รูปลั๊ก3รูนะครับแล้วก็จะเป็นตัว power outlet ได้อีก1ช่องนะเอาไว้ให้เราไปแคมปิ้งได้แบบสบายใจนะครับสามารถใช้ไฟได้ 3.5 กิโลวัตต์แล้วก็220 โวลต์ทุกคนลองคำนวณดูนะครับว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างเฮ้ย อุ้ยลืมไปมันเป็นไฟฟ้าโอ้โหเราชินไงเราชินกับรถกระบะบ้านเราไงทีนี้เราก็ปิดกระบะ เห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บก็จะสามารถเป็นกระบะแบบนี้ได้เลยเหมือนรถทั่วไปนะครับผมมีอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่จะพาทุกคนชมกันทุกคนครับดูบรรยากาศภายในนะครับเห็นไหม ตัวนี้สามารถที่จะวางของไปได้เยอะมากๆครับขนของไปเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ว่าเราจะเสียพื้นที่ในการนั่งไปนะถ้าสมมุติว่าต้องนั่งเราอาจจะเลื่อนมานั่งตรงนี้นะครับหรือว่าปูที่นอนให้น้องๆเด็กๆนอนได้นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งกรณีถ้าเราจะทำกลับขึ้นมาทำยังไงครับก็แค่ยกตัวนี้ขึ้นไปครับยกตัวนี้ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือดึงสลักตัวนี้แล้วก็ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเราก็จะได้ในพื้นที่เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือปิดไปแล้วก็ข้างหลังไม่ใส่ของนี่คือข้อดีของรถนะครับทีนี้จะนั่งฝั่งนี้ให้ทุกคนชมกันว่าเป็นยังไงบ้างฝั่งนี้มีที่ห้อยเหมือนกันนะครับ มีแอร์หลังแล้วก็พักแขนตรงนี้ตัวหัวเบาะตรงนี้ครับเขาจะติดตรงนี้เลยมันก็เลย จะค่อนข้างที่จะมั่นคงนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาเราปิดมานะครับแขนสองฝั่งเราครับ จะพอดีเลยแล้วก็เอาแก้วมาวาง2แก้วได้นะครับแล้วก็นั่งชิลๆไปโอ้โหคือพื้นที่รถคือใหญ่มากจริงๆนะครับทุกคนรถแม่งโคตรใหญ่เลย <laughs> มันไม่มีที่ให้ใส่เอกสารนะครับอันนี้แจ้งก็คือสิ่งที่เสียไปของตัวนี้คือไม่มีที่ใส่เอกสารได้ทีนี้ผมจะพาทุกคนไปดูฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันหนึ่งครับที่ให้ความสะดวกสบายมากๆกับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราลองโหมดแคมปิ้งกันดูที่แบบว่าเอาขาพาดพับเบาะลงมานอนนะครับแต่ว่าโหมดนี้นะเราจะต้องถอดเบาะก่อนนะครับ การถอดเบาะนะครับให้เรากดตรงนี้ขึ้นแล้วก็เอาหัวเบาะออกนะครับจะสาธิตวิธีการนอนพักผ่อนในรถให้ทุกคนได้ชมกันเริ่มเลยเข้าไปที่หน้าจอนะครับเลื่อนหน้าจอไปฝั่งซ้ายโอเคแล้วเราก็กดอันกลางเลยเรียบร้อยกดปุ๊บแล้วก็รอนะครับหน้าจอจะประมาณนี้พอเสร็จปุ๊บเราก็นั่งรอได้เลยอาจจะมานั่งตรงกลางรอก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าโหมดนี้มันจะอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับว่าเบาะมันจะไหลมาเองเห็นไหมครับ เรานั่งหลบเบาะก่อนก็ได้ครับอันนี้มันจะได้พื้นที่ข้างหลังได้แบบเยอะมากๆแล้วเราสามารถนอนอ่านหนังสือนอนเล่นเกมได้เลยนะครับรอดูนะตัวหัวเบาะเนี่ยครับเขาจะมาชิดตรงนี้พอดีเห็นไหมครับชิดพอดีปุ๊บมันก็จะเป็นการต่อกันพอดีปล่อยขายาวไป มันสบายจริงๆนะโคตรสบายเลยแล้วก็เอานี้ลงมามีน้ำหนึ่งแก้วตรงนี้นั่งนอนแล้วก็เล่นเกมได้ครับเปิดแอร์ฉ่ำๆนอนในรถได้24 ชั่วโมงได้เลยนะครับเต็มที่นะหมดไฟไปกับการนอนเล่นในรถเนี่ยเปิดแอร์เนี่ยประมาณชั่วโมงละ 1% เท่านั้นเองอันนี้ก็ปรับแอร์ใส่ตัวเองร้อนก็เปิดแอร์นะครับแต่ถ้าอยากได้คน take care ก็ต้องเปิดใจนะครับ นี่ไงล่ะเห็นไหมครับตัวนี้ก็คือโหมด camping สบายๆนะครับถ้าเราจะออกจากโหมดนี้ยากไหมเขามีที่ไว้ให้เราวางลงมาอยู่แล้วครับเราก็แค่กลับไปเหมือนเดิมครับแล้วรอ4 วิเหมือนเดิมนะครับรอ4 วิเหมือนเดิมเริ่มการคืนค่าเหมือนเดิมสังเกตไหมครับเบาะก็อัตโนมัติแบบนี้ไปเลยซันรูฟก็เปิดให้เราเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโหมดเมื่อกี้เป็นโหมดนอนซันรูฟก็เลยปิดลงมาตัวม่านบังแดดนะที่เหลือเราทำยังไงครับพอเราทำเสร็จเราก็แค่เอาเบาะมาสวมเหมือนเดิมทีนี้เดี๋ยวพามาสาธิตในห้องผู้โดยสารด้านในแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับเราขึ้นรถมานะครับผมจะบอกว่าเบาะตัวนี้ครับเบาะตัวนี้เขาจะเป็นเบาะ welcome seat ด้วยนะครับมันจะสามารถทำได้หลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเอนหลังนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับแล้วก็ยกน่องได้ด้วยนะสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือการยกน่องแบบนี้ในกรณีที่ผมจะจอดรถพักผ่อนนอนรอลูกรอเต้าไปนะเราก็จะดันขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเอนหลังเอนหลังเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะยกได้อีกด้วยนะครับเห็นไหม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  ปุ๊บ แล้วก็นอนพักผ่อนได้ครับแบบนี้เลยอารมณ์เหมือนแบบเก้าอี้แบบเก้าอี้นวดเลยที่แบบเอนหลังมาสุดๆแล้วก็นอนยกขาขึ้นนะครับแต่ว่ากรณีแบบนี้มันยากไปไหมผมมีคีย์ลัดให้ด้วยนะครับถ้าเราอยากนอนทุกคนเห็นปุ่มนอนไหมปุ่มเบาะนอนเบาะนี้ครับกดปุ่มเดียวกดเบาะปุ่มทีเดียวเรียบร้อยครับมาแล้วครับทุกอย่างอัตโนมัติหมดเลยครับ นี่ เป็นตำแหน่งนอนที่ดีที่สุดด้วยเห็นไหมครับถ้าเราจะเลิกนอนแล้วอ่ะทุกคนรอลูกมาแล้วเรากดอีกปุ่มหนึ่งปุ๊บขึ้นมาครับกลับมากลายเป็นปุ่มนั่งเหมือนเดิมแล้วก็กลับไปเป็นตำแหน่งของ Memory Seat ที่เราตั้งไว้ได้นะครับ ยังไงล่ะเจ๋งปะทีนี้มาดูการขับขี่และการออกแบบภายในมีความเป็นมินิมอลมากๆนะครับปุ่มกดโคตรน้อยปุ่มมีแค่นี้เลยทั้งพวงมาลัยมีแค่หมุนขึ้นหมุนลงแล้วก็ปุ่มพูดปุ่มเปิดกล้องแค่นี้ปุ่มพูดแค่นี้เลยไม่มีปุ่มอื่นใดๆเลยนะครับแม้กระทั่งปุ่มปรับกระจกข้างๆก็ไม่มีมีแค่เปิดกระจกปิดกระจกล็อกรถเปิดประตูแค่นี้นะครับไม่มีปุ่มอื่นเลยแม้กระทั่งหน้าจอตรงนี้ก็ไม่มีนะครับหน้าจอตรงนี้ไม่มีเลยเพราะว่าเราจะใช้สายตาในการมองตัว Head Up Display เป็นหลัก Head Up Display จะขึ้นโชว์ที่กระจกเลยนะครับก็ได้ความหรูหราบวกกับความมินิมอลไปในตัวนะครับส่วนในเรื่องกล้องเห็นไหมครับกล้องชัดมากเลยนะเราสามารถที่จะดูเป็นแบบรอบคันได้กล้องชัดมากดูรอบคันได้มีสุนัขมีเด็กมีอะไรรอบๆคันไหมก่อนที่จะออกตัวไปปิดกล้องก็ปิดไปได้ครับตัวนี้มี wireless charger นะครับสามารถใส่แก้วได้2ใบใหญ่ๆเลยนะแล้วก็ถ้าจะวางของก็วางของตรงข้างล่างได้เลยช่องใส่ของโคตรใหญ่นะบอกเลยใหญ่มากๆกดปุ่มนี้ทีโอ้โหใส่อะไรได้บ้างเนี่ยกี่ช่องมาเนี่ยทุกอย่าง control ในหน้าจอรถหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงแม้กระทั่งหน้าปัดเรือนไมล์ที่เคยอยู่ตรงนี้ครับดูสถานะต่างๆดูเปอร์เซ็นต์ของแบตดูกิโลที่วิ่งดู ระยะทางทั้งหมดนะครับ297 กิโลการใช้พลังงานแบบไหนเราสามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็เช็คลมยางตรงนี้ได้ครับเห็นไหมซ้าย 34.5 ขวา 42.1 นะเราดูค่าลมยางตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เมนูเพลงที่เราเปิดเราก็สามารถเปิดเมนูจะขึ้นค้างตรงนี้ไว้ ฝั่งขวานะครับถ้าจะโทรหาใครก็ดูฝั่งนี้ได้เลยทีนี้ไปดูหน้าจอมีอะไรบ้างอันนี้โหมด camping จะอยู่ขวามือนะครับเห็นไหม เวลาที่โหมดพักผ่อนเราจะอยู่ฝั่งขวามี3โหมดอัตโนมัติให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็น camping แบบแล้วเราก็มาดูนะครับมีอะไรบ้างกล้องสามารถที่จะถ่ายบรรยากาศในรถได้นะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยถ้าเพิ่ม memory card ดีๆนะครับเราสามารถที่จะทำรายการแบบขับไปคุยกันไปได้เลยครับแบบนี้ได้เลยกล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วกล้องเนี่ยสามารถที่จะปิดหน้าจอไม่ให้เห็นด้วยก็ได้นะครับนี่เราก็เริ่มถ่ายวิดีโอได้นะครับก็ถ่ายกดถ่ายเริ่มได้เลยเห็นไหมครับ เวลาขับไปนะครับถ่ายวิดีโอไปได้เกิดเหตุการณ์อะไรบันทึกวิดีโอได้นะครับแล้วก็เพลงเนี่ยเขาจะมีเพลงออนไลน์มาให้เราฟรีด้วยนะครับก็คือสามารถเปิดเพลงออนไลน์ฟังได้นะครับตัวบันทึกการขับขี่พวกเนี้ยอย่างกล้องเมื่อกี้เราไปดูการบันทึกได้นะครับว่าเราบันทึกอะไรไปบ้างได้เนี่ยเราจะดูบันทึกรอบคันได้นะครับกล้องซ้ายกล้องขวากล้องหน้ากล้องหลังได้หมดเลยน่าใช้น่าใช้ Apple CarPlay Android Auto มีครบอยู่แล้วไม่ต้องห่วงกล้อง360องศาก็เรียกมาได้ถ้าเราจะปรับแอร์ละครับปรับแอร์เราก็เรียกปรับแอร์ขึ้นมาได้ครับแม้กระทั่งที่เราจะเป่าลมเบาะนั่งนะครับแล้วก็เป่าเปิดได้นะครับที่สำคัญคือมันได้ทั้ง4เบาะด้านหน้าเลยนะครับไม่ใช่แค่ห้องผู้โดยสารด้านหน้าหรือว่าห้องฝั่งคนขับอย่างเดียวแต่ได้ยันไปถึงห้องผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับความเจ๋งใช่ไหมครับเราสามารถที่จะเปิดได้ด้วยนะว่าจะเอาแบบว่าเบอร์1เบอร์2ได้เห็นไหมเบอร์1เบอร์2เบอร์3ได้ครับประมาณนี้ครับในเรื่องของการปรับแอร์นะครับปรับแอร์ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ Wireless Charger นะครับสามารถที่จะเสียบ Wireless Charger ตรงนี้ได้วางลงไปก็ชาร์จแล้วนะครับตรงนี้มี USB Type C แล้วก็ USB Type A นะครับในส่วนของการขับขี่นะครับเห็นไหมเห็นเกียร์ไหมครับเกียร์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ D เราก็ดึงลงนะครับเวลาเข้าเกียร์ R เราก็ดันขึ้นเวลาเข้าเกียร์ P เราก็กดด้านข้างแค่นี้เลยไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายเกียร์ฝั่งขวานะครับถ้าสมมุติว่าขับไปอยู่เกียร์ D D ไปตกเข้าเกียร์ R แบบเนี้ยมีผลไหมไม่มีผลนะครับทุกคนเพราะว่ารถได้ทำการ safety ไว้หมดแล้วเห็นไหมครับ ฟังก์ชันในการใช้งานโคตรจะดีเลยกับนี่กระจกมีไฟให้นะครับถ้าเราจะเปิดซันรูฟทำอย่างนี้ครับให้เราเลื่อนหน้าจอมารถทั่วไปเขาจะเปิดตรงนี้ใช่ไหมรถทั่วไปเขาจะเปิดตรงนี้แต่คันนี้แบบนี้ครับหน้าจอเปิดเห็นไหมครับอันนี้คือเปิดด้านหลังได้โดยที่เราไม่ต้องไปกดข้างหลังนะเวลาเราเปิดนะครับตัวนี้ก็จะค่อยๆเคลื่อนคำว่าซันรูฟนี่คือตัวซันรูฟด้านหลังนะครับตัวกระบะครับที่เป็นกระจกครอบกระบะอยู่ครับค่อยๆเปิดแต่ถ้าเป็นม่านบังแดดคือตัวนี้ครับตอนนี้คือเราเปิดม่านบังแดดอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้เราเปิดม่านบังแดดอยู่เราก็ปิดม่านบังแดดได้ปิดสุดเลยเห็นไหมครับจะค่อยๆเลื่อนมาแบบนี้ม่านบังแดดเราก็จะค่อยๆเลื่อนไหลมาแล้วก็ปิดทึบไปนั่นเองนะครับโหมดที่ปัดน้ำฝนเราก็เลือกได้นะครับ auto ถ้า auto นี่ก็คือฝนตกก็จะปัดเองอัตโนมัตินะครับความไวเราสามารถเลือกได้นะครับความไวเราเลือกได้ว่าเราจะเอาไวเท่าไหร่เบอร์5ก็ได้แต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่หลายคนต้องใช้นะครับคือการปรับกระจกเนี่ยทุกคนดูนี่ ปรับกระจกเสร็จกดปุ่มนี้นะครับการปรับกระจกมันจะขึ้นมาให้เราหมุนตรงนี้ก็คือตรงนี้ครับแล้วเราต้องปรับกระจกผ่านตัวนี้ครับอันนี้คือขึ้นอันนี้คือลงกระจกนะครับซ้ายขวา <laughs> เห็นไหมเราไม่สามารถที่จะไปปรับตรงข้างๆแบบนี้ได้นะครับก็คือเราต้องปรับตรงนี้อย่างเดียวมันก็เป็นความพรีเมียมอีกแบบนึงแหละ จะพูดไปแล้วก็ด้านขวาก็แค่สลับมาครับแล้วก็ปรับเจ๋งๆอันนี้เจ๋งแล้วก็กระจกพับด้านข้างเนี่ยเราสามารถกดพับตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับโหมดการขับขี่นะครับสามารถที่จะเลื่อนมาแล้วปรับตรงนี้ได้เลยนะครับขับไปแล้วอยากเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตกดโหมดสปอร์ตไปเลยปุ๊บรถก็จะแรงขึ้นนะครับเป็นโหมดสปอร์ตตอบสนองได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่าตัวกระจกตัวนี้ครับมันค่อนข้างที่จะแสงแยงตาเรามากๆครับให้เรา drop แสงลงได้ครับหรือว่าเราจะเพิ่มแสงตอนกลางวันก็เพิ่มได้ แบบนี้ได้เลยครับโอ้โหทุกคนว่าง่ายไหม ในสิ่งที่เราจะใช้ประจำวันนะครับใช้ชีวิตประจำวันก็จะประมาณนี้ มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากทดลองให้ทุกคนฟังนะครับคือในเรื่องของเครื่องเสียงไม่รู้ว่าเสียงมันจะไปอยู่ในมือถือได้สักเท่าไหร่นะแต่เครื่องเสียงผมบอกเลยเป็นเครื่องเสียงของโซนี่นะครับซึ่งเครื่องเสียงโคตรดีเนี่ยยืนยันจากน้องๆหลายๆคน
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow.
แล้วก็ตัวเครื่องเสียงครับมีลำโพงทั้งหมด 14 ตำแหน่งลำโพงเต็มรถไปหมดเลยเสียงดีมากอันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับเดี๋ยวเราจะมาสรุปท้ายคลิปกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับผมประทับใจในส่วนไหนของรถคันนี้บ้างนะครับและสิ่งที่ผมมองว่ามันมีประโยชน์มากๆสำหรับรถคันนี้คืออะไรบ้างนะครับสิ่งแรกที่ผมชอบเลยนะครับคือหนึ่งคือรถเป็นรถคันใหญ่ครับค่อนข้างที่จะมีส่วนสูงสูงมากๆนะครับเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องการเอารถคันนี้ไปแคมปิ้งจริงๆหรือว่าไปขึ้นเขาอะไรพวกนี้กับทางที่มันเป็นทางลูกรังแบบนี้ผมคิดว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีแล้ววิ่งในเมืองได้ดีไหมวิ่งในเมืองผมมองว่ารถคันนี้วิ่งในเมืองได้ดีมากกับยางด้วยเป็นยางมิชลินสปอร์ตไพลอตด้วยครับทำให้รถคันนี้วิ่งได้ดีมากครับแล้วก็ประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้ถึง640โลนะครับมันตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้ทั้งในเมืองและคนที่ใช้ทั้งนอกเมืองได้และต่อมาครับในสิ่งที่ผมชอบก็คือในเรื่องของฟังก์ชันของรถนะครับรถคันนี้เป็นมากกว่ารถธรรมดาที่ผมเคยเจอมันเป็นทั้ง SUV มันเป็นทั้งรถกระบะมันเป็นทั้งรถที่เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราอยากออกไปแคมปิ้งอยากพักผ่อนอยากจอดรออยากไปส่งลูกอยากนอนรอในรถแบบสบายๆมันสามารถทำได้หมดเลยเราสามารถที่จะเปิดกระบะนะครับและใส่ของที่มีขนาดที่สูงได้นะครับแล้วก็พื้นที่ข้างหลังคือใหญ่มากๆมากไปกว่านั้นครับต่อให้มีกระบะมาข้างหลังเขาก็ยังทำให้ห้องโดยสารค่อนข้างที่จะกว้างขวางแล้วนั่งได้สบายแล้วก็มีโหมดการปรับเบาะหลายๆแบบให้เราได้เล่นกันครับไม่ว่าจะเป็นแบบนั่งแบบเหยียดขาปรับเบาะนอนได้เลยมีเครื่องเสียงที่ไพเราะมีม่านบังแดดมันค่อนข้างที่จะจบแล้วก็เทคโนโลยีของรถคันนี้คือมันจบมากๆจริงๆนะครับนี่แค่ตัวเริ่มต้นนะถ้าวันหนึ่งถ้าผมไปเจอตัวท็อปแล้วผมจะขนาดไหนซึ่งตัวท็อปทุกคนคิดดูขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็มีระบบโช้คเป็นระบบโช้คอิสระ4ล้อที่เป็นถุงลมด้วยซึ่งตัวนี้ก็เป็นโช้คอิสระ4ล้อแล้วนะครับได้รถที่มีเวอร์ชั่นขนาดนี้ครับซึ่งไม่เคยมีรถแบบนี้ในบ้านเราเลยต้องขอบคุณฉางอันนะครับขอบคุณDeepalที่นำรถดีๆแบบนี้มาขายที่บ้านเรานะครับหากใครสนใจรถคันนี้นะครับหรืออยากมาชมรถจริงอยากดูรถจริงหรืออยากได้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับหรือโทรมาเบอร์ส่วนตัวเอกก็ได้นะครับ 782963 หรือ add ไลน์ ID มาก็ได้นะครับ ตามนี้เลย AKE 63945 สามารถ add ไลน์มารับข้อเสนอมาดูตารางดาวน์ตารางผ่อน หรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้รับประกันตัวรถได้ดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นรับประกันแล้วก็ฟรีค่าเช็คระยะนะครับ แล้วก็ของแถมอีกเพียบเลย อยากได้อะไรนะครับ ทักมาหาเอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอกจัดให้นะครับ ถ้าอยากมาเจอรถจริงนะครับ เจอกันได้เลยครับ Deepal ช.เอราวัณศาลายานครปฐมครับ